โอ้
อร่อยอร่อย
วันนี้เมนูเต็มโต๊ะเลย กุ้งแช่น้ำปลา ต้มจืดกระดูกหมู ไส้เป็ดพะโล้ไส้เป็ดนะครับ
เรื่องดีเว้ย
วันนี้มากินกุ้งแช่น้ำปลาครับ ซันเล่
เรื่องดีเว้ย กุ้งสดเนี่ย
เป็นตัวเลยอ่ะเด้งน้ำหนองหนองหนองเลย
เด้งเด้ง แซ่บแซ่บหลี
ใช่ไหมพ่อนะ นัวนะ
หัว ตัวตัวทิ้งหมดแล้วเหลือแต่หัว
ลองชิมดูครับ แช่น้ำปลาอร่อยมากๆ สุดยอดไปเลย
กินกินหมดไหม
กินเยอะเฮีย
ถ้าสีเขาคมมากจริงๆ
โอ้โหสุดยอด
ยอดครับ
สุดยอดนะกุ้งมันสดเนาะ กุ้งมันสด กุ้งมันสดดี เมนูเนี่ยสุดยอดเลย ท่านผู้ชม
ต้องกินคู่กับมะระครับ
ต้องกินคู่กับมะระ
ต้องครับต้องกินคู่มะระ
ถึงจะอร่อยนะ กินคู่กับมะระหน่อย อืม เอาครัวกับแกล้มเรา ปิดคลิปหน่อย
สวัสดีครับ มา มา
กินโชว์หน่อย
ไปต้มจืด
กินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อย
อืม ดูสิ มันจะเด็ดขนาดไหน หน้าตาไม่ค่อยเด็ดนะบอกตรงวันนี้ พายุเข้ามาเสาแทรกโอ้โหอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ตกหนักเหมือนกัน นะพี่น้อง จะอ้วน
ยอด ครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ทีมงานครัวกับแกล้มเราด้วยนะครับ อ่าบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ
ใครชอบ